เขาวิ่งเลยไปฮะเขาหลุด
เขาหายไปไหนแล้ว
เขาหลุดครับเขาหลุดเดี๋ยวเขามา
วิ่งต่อไปตามหาความฝัน
เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนนะ เดี๋ยวเขามา
มาช่วยผมหน่อยผมโดนแก๊งฟูรี่จับเป็นตัวประกันเนี่ยผมอัดคลิปไว้อยู่
ไม่คือตอนแรกโอดินยิงคุณตายใช่ไหมคุณนอนซุ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ผมก็รื้อของกันผมก็วิ่งไปแล้วโดนคนบาเลตยิงตาย
ผมเกิดใหม่ที่บาโลต้านะ
พอเซิร์ฟรีปุ๊บ แล้วทีนี้พอเซิร์ฟรีปุ๊บ โอดินเข้ามาบีบีก็ยิงเขาตายฮะ
เอ้ยผมยังไม่ยิงใครตายเลยนะ
เฮ้ย น่าอ๋อ
เห็นรถตำรวจไหมเนี่ยไปโดมาจากบาโลต้ามาเลยนะเนี่ย
โอเค อ๋อ
อีกคนนึงที่ยิงอ่ะเป็นแอดอีกคนนึงนะ
อ๋อครับครับ แต่ว่าแก๊งในหมู่บ้านนี้มี3 คนเห็น
ตอนแรกผมเห็นมัน มีมนุษย์อีกคนนึง
พวกเป็นเห็น3 คนนะตอน
คุณพีเมื่อไหร่จะมาช่วยผมเนี่ย คุณพีเมื่อไหร่จะมาช่วยผม
ไปบวกกับคนในเมืองไหม
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแค่แผนที่กับขวานเนี่ย
ไม่มีผมไม่มีแม็กไม่มีลูกอะไร จริงๆผมถือเท่ๆให้กลัวไม่เห็น
ผมมี AK เนี่ยไปเจอมันอ่ะ
คุณมีแม็กอะไรให้ผมไหม
ไอ้แม็ก AK แม็กหนึ่งอ่ะ แม็ก AK แม็กหนึ่งเจอมา
แม็ก AK เหรอมีแม็ก
แต่ไม่เคยเจอ AK เลย
M4 ให้ผมไหม AK เยอะแยะเลยแล้วมีพวก แม็ก M4 ให้ผมไหม
เดี๋ยวเอาให้ดู
พวกแม็ก M4 เนี่ยโอ้
ดี
จ๋า
โอเคแม็ก AK
บีโดนจับอยู่ตรงไหน
โดนจับอยู่ถนนเลยอะตรงเขื่อนเลยอะถนนหลักเลยอะรถสองคันจอดอยู่
ตรงเขื่อนเหรอ
ตรงเขื่อนเลยแหละ
โอเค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 เราถึงแล้วเดี๋ยวเราไปช่วย เย็นๆไว้นะ
ตรงถนนเลยผมโดนจับอีกคนนึงมัน off มันกำลัง on อ่ะเป็น snipe อีกคนนึงอะ
เดี๋ยวรอมึงฮะโอดินกำลังวิ่งมา
โอดินกำลังมา ระวังด้วย ตอนนี้ผมอยู่กับโอซาก้าน่าจะใช่ ผม มีขวานอยู่ด้านหลังนะแต่ไม่มีอะไรเลยคนหนึ่งถือนั่งถือ MC จอหน้าผมอยู่เลย
บีถอดกางเกงออกก็ได้
ถอดเสื้อออกก็ได้ เฮ้ยผมโดนประกบ
เออ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าผมไม่ฆ่าคุณบีบี
<laughs> เอาแล้วทำไมได้อาวุธมาเร็วจัง
แค่ปีนเขาเมื่อกี้
ไปเจอศพเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
เออได้ยินได้ยินก็คนบนเขาเมื่อกี้ที่คุณถือขวานมาเห็นไหมผมกำลังไปเก็บศพอ่ะ
ผมถ่วงเวลาให้อยู่ อ๋อ
แต่มันไม่เก็บอะไรผมเลยนะมันรู้ดีมาก
เราโดนบาเลตลุมยิงใช่ไหมแต่ผมได้ยินเสียงบาเลตนะ
ใช่ใช่ใช่ ทำไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้
เอาไงคุณพี
ไม่รู้มันยิงมาจากไหน
ไอ้สองคนนั้นจะไปเก็บอีกแก๊งหนึ่งที่อิเล็กโตอ่ะมันมีอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ
แต่มันไม่เก็บของอะไรเลย
มันมีอีกแก๊งหนึ่งเหรอ
แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
ผมว่าผมอยากจะฆ่าคนบาเลตนะ มันยิงเฉี่ยวตูดผมตั้งหลายนัด
งั้นก็กลับไปที่เมืองฮะ เอาขวานไปฟันมันฮะ
ขวานไปฟันมัน
เออ นี้เจ๋งเป็นความคิดที่ดีเดี๋ยวผมจะรอยิงช่วยก็ได้
เดี๋ยวนะ
หรือจะให้ผมเอาไปฟันเองก็ได้นะผมจะเอาเอง ขวานอะ
แต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
เพื่อนผมรู้มีทีมผมอยู่บนโรงเรียนมองดูอยู่มันอยู่บนเขาครับ
ใครมีอาหารบ้างเนี่ยผมวิ่งฝ่าดงมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ใครใครมีอาหารบ้างหิวจะตายแล้วเนี่ย
มีครับมี
ขอปอกหนึ่งก็ได้ครับบรรเทาไว้เฉย
เดี๋ยว
พี่อยู่ถึงเขื่อนปะ
ตรงหลังหลังต่อถนนมาหน่อยนิดนึงอ่ะ
ไม่มี
มี
กระป๋องเดียวพอแล้วครับ
ที่เหลือผมขอแล้วกันนะผมหิวเหมือนกัน
อ่าได้ครับ มันยังกินน้ำในบ่อน้ำได้อยู่ใช่ไหม
มันต้องเอาขวดมากรอกครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องเอาขวดมากรอกเอาขวดผมก็ได้
อ่าครับ เห็นรถยังจะมีรถ แล้วก็มีรถบัสอ่ะ คนหนึ่งมีโมเซนพรางตัวอีกคนหนึ่งใส่หมวกเขียว ผมถอดหมวกนะ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วนะ
ผมเหรอ
อือฮึ
อยู่ใกล้ๆบีแถวนี้แหละผมหามุมก่อน
แต่เห็นแล้วใช่ไหม
ยังตอนนี้ผมขับรถขึ้นมาบนเขาหามุมอยู่
กินน้ำไหมครับจะเอาน้ำไหม
เอาครับ
จะมาช่วยตัวประกัน
ตัวประกันโดนจับสองอ่ะ คิดดู
เอาไปกรอกเลยเอาไปกรอกเลยครับ
อยู่กี่ตัว
น้ำ
อ่าอยู่สองคน
ข้างหลังครับข้างหลังขวดน้ำข้างหลัง ไปกรอกเลย
อยู่ตรงรถเลยอ่ะ แต่ แหลก
ไม่ต้องไปไหนครับผมเดี๋ยวพาไปฆ่าคน
โอ้ย แหลกมากมาย แล้วผมลงไปกรอกน้ำนะ อ่ะเปียกอ่ะ อยู่บ่อน้ำกันอะตอนนี้
โอเคผมอยู่บนเชิงเขาแล้ว ต้นมา
อะไรนะ ให้ล่อไปตรงถนนวะ
ไปฆ่าคนไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอยู่ปกติไปเลย
เดี๋ยวผมล่อไปตรงรถนะ เห็นรถปะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว
มีขึ้น
ผมแหลกอยู่ เดี๋ยวล่อไปที่รถ ผมถือขวดน้ำ นี่ถึงรถแล้ว เดี๋ยวขอเช็คเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง